สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะคะ สำหรับเมื่อคืนนี้นะคะ ราคาทองคำก็ปิดปรับตัวลดลงแรงนะคะ ลดลงไปถึง ยี่สิบหกจุดแปดศูนย์ เหรียญนะคะ ปิดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบจุดหกเก้า นะคะ ราคาทองคำก็ไปทำโลที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบสองจุดเก้าสี่ เหรียญนะคะ แล้วก็สามารถ rebound ขึ้นมาปิดได้ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ก็สาเหตุที่ราคาทองคำปรับลดลงมาค่อนข้างแรงนะคะ ก็เนื่องจาก การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะ ออกมาดีเกินคาด ก็ส่งสัญญาณการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนะคะ อย่างเช่นดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตนะคะ ของสหรัฐเนี่ย ออกมาที่ ห้าสิบสามจุดสอง นะคะ ดีกว่าคาด แล้วก็ยอดขายบ้านใหม่นะคะ ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน ยูนิตนะคะ ก็ดีกว่าคาดเช่นเดียวกัน อันนี้ก็เลยเป็นผลทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับลดลงแรง ก็คือ เอ่อทางกองทาง กองทุนนะคะ เทขายทองคำออกมานะคะ ราคาทองคำก็เลยปรับลดลงค่อนข้างแรงนะคะ ส่วนข่าวอื่นๆก็มีกองทุน อี เอฟ เอส เอฟ นะคะ ที่พร้อมจ่ายเงินกู้ที่เหลืออีก สองจุดห้า พันล้านยูโรให้กับกรีซในวันจันทร์นี้นะคะ โดยประธานยูโรกรุ๊ปก็ เปิดเผยว่าตัวแทนของทรอยก้าที่เข้าไปตรวจสอบกรีซเนี่ยมีความพึงพอใจต่อความคืบหน้านะคะ แล้วก็พร้อมที่จะปล่อยเงินกู้งวดต่อไปนะคะ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ส่วนในตลาดทองคำเองนะคะ อินเดียก็ออกมาตรการใหม่ในการจำกัดการนำเข้าทองคำนะคะ เพื่อแก้ปัญหาการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดของอินเดีย โดยธนาคารกลางของอินเดียประกาศว่าทองที่นำเข้าอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องมีไว้ผลิตแล้วก็ประกอบเป็นอัญมณีนะคะ เพื่อที่จะ อ่าส่งออกไปขายต่างประเทศ นี่ก็เป็นมาตรการใหม่นะคะ ที่อินเดียออกมาเพื่อที่จะจำกัดการนำเข้าทองคำ สำหรับ ภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ อย่างที่เมื่อวานบอกไปแล้วนะคะว่า เอ่อขึ้นชนแนวต้านที่บริเวณใกล้ๆ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วก็เมื่อวานส่งสัญญาณ overbought ด้วย ก็เลยทำให้เนี่ยมีการขายทำกำไรออกมา แต่การหลุดบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก เนี่ยก็ ลงมาอีกค่อนข้างแรงนะคะ แล้วก็ไปทำโลที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง ก็ส่งสัญญาณลบนะคะ แนวโน้มถ้า หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง รับไม่อยู่เนี่ย ก็อาจจะมีโอกาสอ่อนตัวมาที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้า ได้นะคะ แต่เราก็ยังมองว่ายังอยู่ในกรอบของแนวโน้มขาขึ้นในระยะสั้นอยู่นะคะ ถ้าไม่หลุดบริเวณ หนึ่งพันสามร้อย ก็น่าจะมีการดีดกลับได้นะคะ ส่วนปัจจัยลบของวันนี้นี่ก็ยังเป็นเรื่องของค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่านะคะ ราคาน้ำมันที่ปรับลดลง แล้วก็ต้องจับตาดูการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐในคืนนี้นะคะ ว่าจะออกมาดีอีกไหม ก็มีตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะคะ แล้วก็ยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทน ส่วนในสัปดาห์หน้านะคะ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมก็จะมีการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ของเฟดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็ต้องติดตามดู สำหรับแนวรับวันนี้นะคะ ก็ที่บริเวณ สามพัน หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง แล้วก็ถัดไป หนึ่งพันสามร้อยห้า นะคะ แนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า ดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ปิดลดลงเล็กน้อยนะคะ ยี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ จุด ก็เป็นผลจากการที่ ดาวโจนส์ขึ้นมาหลายหลายวันแล้วนะคะ แล้วก็เลยมีแรงขายทำกำไรออกมา รวมถึงมีผลประกอบการของบางบริษัทที่ประกาศออกมาแย่กว่าคาดนะคะ ส่วนราคาน้ำมันดิบใน สเม็ก นะคะ ปรับลดลงแรงนะคะ ที่ มาปิดที่ หนึ่งร้อยห้าจุดสามเก้า ลดลงไปเกือบสองเหรียญ ไอซ์เบรนนะคะ ก็ ปิดปรับตัวลดลงเช่นเดียวกันนะคะ ปิดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดศูนย์ห้า ส่วนค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ก็แข็งค่าขึ้น หลังจากการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาดีเกินคาดนะคะ ก็ทำให้เงินค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น ส่วน iShares Silver Trust นะคะ ก็ซื้อโลหะเงินเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตันนะคะ แต่ เอส พี ดี อาร์ ก็ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายนะคะ ถือเท่าเดิมที่ เก้าร้อยยี่สิบเก้าจุดเจ็ดหก ตัน เรามาดูกราฟเทคนิคของ Silver กันนะคะ สำหรับ Silver นะคะ ราคาโลหะเงิน ปรับตัวลดลงนะคะ เมื่อวานนี้ แล้วก็เส้น เอ็ม เอ ซี ดี line ก็ตัดลงต่ำกว่าเส้น Signal Line นะคะ ก็แสดงให้เห็นแนวโน้มเชิง แนวโน้มเชิงลบในระยะสั้นนะคะ วันนี้ก็มีแนวรับ มีแนวรับที่บริเวณ สิบเก้าจุดเก้า แล้วก็ สิบเก้าจุดเจ็ด แนวต้านที่ ยี่สิบจุดสอง แล้วก็ ยี่สิบจุดสี่ นะคะ ส่วน ค่าเงินบาทนะคะ ค่าเงินบาทปรับตัวลงมาทดสอบกับล่างที่ระดับ สามสิบจุดแปด นะคะ แต่ไม่สามารถผ่านไปได้ จึงมีแนวโน้มในเคลื่อนไหวในลักษณะไซด์เวย์ต่อไปนะคะ วันนี้ก็มีแนวรับที่ สามสิบจุดแปด แล้วก็ถัดมา สามสิบจุดหก แนวต้านที่ สามสิบเอ็ดจุดสอง แล้วก็ สามสิบเอ็ดจุดสาม ส่วน ไอซ์เบรนนะคะ ปรับตัวลดลงมาแรง หลังจากหลุดกรอบความเคลื่อนไหว หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยเก้า นะคะ อย่างไรก็ตาม ราคาเข้าเริ่มเข้ามาใกล้แนวรับบริเวณระดับ หนึ่งร้อยหกจุดสอง นะคะ ซึ่งเป็น ค่าของเส้น moving average สองร้อย นะคะ ราคาก็อาจจะมีการ rebound ได้นะคะ ถ้าหากว่าแตะบริเวณนี้ สำหรับแนวรับก็มีที่ หนึ่งร้อยหกจุดสอง แล้วก็ถัดมา หนึ่งร้อยห้าจุดสาม แนวต้านที่ หนึ่งร้อยเจ็ด แล้วก็ หนึ่งร้อยแปด ส่วนเส้นห้าสิบนะคะ เซ็ตห้าสิบก็ถูกขายในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ ก็ก็กดดันให้ราคาร่วงลงมาบริเวณแนวรับนะคะ ที่มีการเปิดแกปไว้ก็ทำให้แนวโน้มขาขึ้นยังไม่เสียหาย แล้วก็ การชะลอตัวของ เอ็ม เอ ซี ดี กับ อาร์ เอส ไอ ยังไม่มีนัยสำคัญนะคะ ที่บ่งชี้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแนวโน้ม แต่ก็ต้องจับตาช่วงเปิดตลาดวันนี้นะคะ หากยืน หนึ่งพันสิบ ไม่ได้ก็ ส่งสัญญาณเตือนนะคะ ว่าดัชนีอาจจะหลุด หนึ่งพัน สำหรับ แนวรับวันนี้มีที่ หนึ่งพันสิบ นะคะ แล้วก็ หนึ่งพัน แนวต้านที่ หนึ่งพันยี่สิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันสามสิบ การวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ